ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจนะครับยังคงอยู่ในประเด็นของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะในส่วนของสายพันธุ์โอมิครอนในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับที่เป็นการแพร่ระบาดไปทั่วทั้งโลกนะครับรวมไปถึงในส่วนของประเทศไทยด้วยว่าเรื่องราวสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยควรจะต้อง booster กันกี่โดสหรือว่ากี่เข็มกันนะครับแล้วก็ประเด็นต่างๆอีกมากมายในเรื่องราวนี้นะครับไปร่วมพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินนะครับรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยังคงได้ยินข่าวอยู่อย่างหนาหูนะครับประเทศไทยของเราก็ยังใกล้ๆหมื่นนะฮะ 7,000 6,000 8,000 อยู่ประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับสำหรับเรื่องราวของโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับสถานการณ์ต่างๆในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ รู้สึกว่าวันนี้ประเทศไทยก็จะติดจำนวนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่อาจารย์ไม่แน่ใจตัวเลขที่ชัดเจนเนาะว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ
ครับก็ขึ้นขึ้นลงๆนะครับอาจารย์
วันนี้ยอดพุ่งสูงขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ
ส่วนโอไมครอนเนี่ยนะคะ ในประเทศอังกฤษค่ะ ก็มีการติดเชื้อนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคมค่ะ ถึง 3 เท่านะคะ แล้วก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณของผู้ที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยเยอะขึ้นค่ะ
ครับ
ส่วนในเยอรมันเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีเคสโอไมครอนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดือนตุลาคมเนี่ยถึง 2 เท่าด้วยกันค่ะ
ครับ
แล้วก็พบผู้ที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ แล้วก็เข้าห้อง ICU เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์เดลต้าค่ะ ก็พบว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะคะ มีผู้ป่วยเนี่ยที่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยน้อยกว่ามากเลยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงผู้ป่วยที่เข้าห้อง ICU ด้วย แล้วก็ผู้ป่วยที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ ก็มีจำนวนน้อยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ส่วนในสเปนค่ะ ก็มีผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 3.5 เท่าค่ะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลก็เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะคะ บางวันก็มีผู้ป่วยถึง 1 ล้านคนด้วยกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าทางอเมริกาก็ยังไม่มีมาตรการใดๆนะคะ ที่ชัดเจน นอกจากว่ามีมาตรการในการที่ตรวจ ATK เนี่ยค่ะ มีศูนย์ตรวจเนี่ยแทบจะทุกจุดเลยของพื้นที่เนี่ยนะคะ แม้แต่บริเวณที่มุมถนนหรือว่าสี่แยกไฟแดงค่ะ
อืม
ก็มีจุดตรวจ ATK ฟรีนะคะ แต่ว่าประชาชนค่ะก็ยังไม่ใส่แมสนะคะก็ยังเดินแบบท่องเที่ยวอะไรกันตามปกติ
ครับ อืม ครับก็เป็นสถานการณ์ต่างๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเขาก็บอกว่าในส่วนของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับอาการต่างๆมันก็ไม่ค่อยที่จะแสดงออกถึงความรุนแรงมากนักสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่อาจจะเพราะว่าผู้ป่วยหรือว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งก็คือจากการฉีดวัคซีน อีกส่วนหนึ่งก็คือการติดเชื้อตามธรรมชาติค่ะเพราะว่า
อืม
มีการแพร่ระบาดเนี่ยของโควิด -19 เนี่ยหลายระลอกด้วยกัน โดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนค่ะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นการสร้าง herd immunity นะคะ ให้กับ
อืม
ประชาชนแบบภูมิคุ้มกันหมู่ได้
ครับทีนี้เนี่ยมาดูถึงเรื่องราวของแนวทางในการป้องกันโดยเฉพาะในเรื่องราวของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับอาจารย์ครับเมื่อก่อนตอนที่วัคซีนออกมาใหม่ๆเนี่ยก็บอกว่าฉีดเพียงแค่2โดสหรือว่า2เข็มเนี่ยนะครับหรือว่าบางยี่ห้อก็แค่โดสเดียวเข็มเดียวก็สามารถที่จะจัดการได้แล้วแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีเรื่องราวของการกลายพันธุ์นะครับอาจารย์ครับซึ่งวัคซีนก็มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเชื้อตายไวรัสเวกเตอร์หรือว่า mRNA ต่างๆเนี่ยนะครับอาจารย์ทีนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาก็บอกว่าในสายพันธุ์ตัวใหม่เนี่ยโอมิครอนเนี่ย2โดสมันเอาไม่อยู่แล้วอาจารย์มันต้องมีการ booster dose กันไม่ว่าจะเป็นเข็ม3ก็มีตอนนี้ประเทศไทยก็เริ่มแล้วหรือว่าอาจจะมีเข็ม4ในอนาคตหรือว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีอีกหรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าประเด็นของการ booster dose เนี่ยมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะเป็นผลดีผลเสียอะไรยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะหลายคนในประเทศไทยนะคะอาจารย์ก็เชื่อว่าได้รับ booster เข็มที่4นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่เป็นบุคลากรทางด้านการแพทย์อะไรเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เห็นว่าเริ่มมีการได้
ครับ
booster เข็มที่4แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้ามีการถามว่าเอ๊ะควรจะมีเข็มที่5 6 7อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ
<chuckles> ครับ
ก็มีผลงานวิจัยค่ะของดร.คาวาลีนะคะ
ครับ
ที่กล่าวว่าเข็มกระตุ้นเข็ม2เข็ม3เข็ม4เนี่ยอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยค่ะต่อสู้กับโอไมครอนได้แต่ถ้าจะให้มีการให้วัคซีนเนี่ยเกินกว่า4เข็มขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าเป็นประจำทุก3เดือน6เดือนเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นการลดคุณภาพของภูมิต้านทานที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ค่ะมากกว่าที่จะเป็นการเพิ่มคุณภาพนะคะ
อืม ครับ
ของภูมิต้านทานต่อโควิด -19 ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ค่ะนอกจากนี้นะคะนักวิจัยเนี่ยก็ยังมองว่าควรที่จะคิดถึงนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะจากโรคระบาดร้ายแรงนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่า
เออ
pandemic ของโควิด -19 เนี่ยเข้าสู่การเป็นโรคไข้หวัดประจำถิ่นค่ะหรือว่า endemic เนี่ยมากกว่า
อื ม
โดยให้เกิดการติดเชื้อเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยของโอไมครอนเนี่ยค่ะ
ครับ
หลังจากที่ประชากรเนี่ยได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม2เข็ม3แล้วเนี่ยนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนโควิด -19 ค่ะจาก pandemic หรือว่าโรคระบาดร้ายแรงเนี่ยนะคะเป็น endemic หรือว่าโรคประจำถิ่นได้ค่ะซึ่งก็นับว่าเป็นสัญญาณค่ะที่บ่งบอกการสิ้นสุดของการระบาดครั้งใหญ่นะคะของโควิด
อืม
-19 ค่ะ ซึ่งนักวิจัยหลายท่านเนี่ยค่ะก็เห็นสัญญาณว่าการมาของโอไมครอนนั่นแหละจะเป็นสัญญาณที่ดีเลยในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะที่จะเปลี่ยนการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 เนี่ยนะคะจาก pandemic เป็น endemic แล้วก็ทำให้นักวิจัยหลายท่านค่ะก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊หรือว่าการได้รับวัคซีนมากกว่า4เข็มขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นสำหรับประชากรของโลกของเราอีกต่อไปนะคะซึ่งจะทำให้มวลมนุษยชาติเนี่ยก้าวเข้าสู่ภาวะของความเป็น
อืม
endemic หรือว่าโรคประจำถิ่นของโควิด -19 ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะเรียกง่ายๆว่าโควิด -19 เนี่ยค่ะจะก้าวเข้าสู่การเป็นไข้หวัดประจำถิ่นได้ง่ายขึ้นถ้าเราปล่อยให้ประชากรเนี่ยนะคะที่ได้รับภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนเนี่ย3เข็มนะคะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ได้รับภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยค่ะโดยธรรมชาตินะคะหรือว่าที่เรียกว่า natural infection ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยค่ะสามารถปรับตัวในการจัดการหรือว่าต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 ที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะกลายพันธุ์ไปสู่สายพันธุ์อื่นๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะซึ่ง
อืม
เราก็ยังไม่สามารถนะคะที่จะคาดการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยได้มากเท่าไหร่นักนะคะสำหรับโควิด -19 แต่ก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับที่จะบ่งบอกถึงการสิ้นสุดของการระบาดครั้งใหญ่
อืมครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของนักวิจัยเองหรือว่านักวิทยาศาสตร์เองหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอต่างๆเองก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับอาจารย์ว่าในส่วนของโอมิครอนที่มาเนี่ยน่าจะเป็น end game แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืมนะครับทีนี้มาคุยกันต่อครับอาจารย์ครับที่อาจารย์พูดถึงเรื่องราวของ endemic เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้นะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านจากการระบาดรุนแรงมาสู่โรคประจำถิ่น endemic เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ endemic เนี่ยนะคะก็คือโรคประจำถิ่นค่ะหรือว่าโรคที่เกิดเฉพาะนะคะในบริเวณพื้นที่นั้นๆแล้วก็มีการแพร่ระบาดเนี่ยในระดับต่ำหรือว่าสามารถที่จะคาดเดาอัตราการติดเชื้อได้ค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นไข้เลือดออกอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็ระบุว่าเป็นการระบาดเฉพาะท้องถิ่นค่ะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่ออัตราการแพร่ระบาดเนี่ยอยู่ในระดับคงที่นะคะหรือว่าคาดการณ์ได้เนี่ยเราก็จะสามารถบอกได้ว่าโรคเนี้ยเป็นโรคประจำถิ่นนะคะซึ่งโควิด -19 เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะคาดการณ์ได้นะแต่ว่าเราก็คาดการณ์ได้ไม่มากเท่าไหร่ว่าอัตราการแพร่ระบาดเนี่ยมันจะ
อืม
มากขึ้นหรือว่าน้อยลงขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยโควิด -19 ก็ยังอยู่ในลักษณะของ pandemic อยู่ แต่ว่าถ้าโควิด
อืม
-19 เนี่ยจะอยู่ในลักษณะของ endemic หรือว่าโรคประจำถิ่นเนี่ยค่ะ
ครับ
การติดเชื้อเนี่ยควรที่จะต้องเข้าสู่ดุลยภาพนะคะ แล้วก็อัตราการติดเชื้อของประชากรเนี่ยก็ควรที่จะมีแนวโน้มที่ลดลงค่ะ รวมไปถึงดุลยภาพในการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะต้องมีความสมดุลมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่จะบอกว่าเชื้อโควิด -19 เนี่ยเป็น endemic หรือไม่เนี่ยนะคะ ก็คือ consistent แล้วก็ predictable ค่ะ ก็คือมีอัตราคงที่ของการติดเชื้อที่เราเนี่ยสามารถที่จะคาดการณ์ได้ค่ะ
อืม ครับก็เป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่งทั้งนี้นะคะ โรคประจำถิ่นเนี่ยก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อแต่ละประเทศเนี่ยก็แตกต่างกันไปค่ะ ตามสัดส่วนของประชากรนะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันของประชากรที่อยู่ในประเทศนั้นๆต่อไวรัสด้วย รวมไปถึงความทนทานของภูมิคุ้มกันของประชากรค่ะ ที่ตนเองมีนะคะ รวมไปถึงความสามารถในระบบสาธารณสุขค่ะ ในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ แล้วก็อัตราการกลายพันธุ์ของไวรัสค่ะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยเข้าใจ 3 ตัวนี้นะคะ การมาของโอไมครอนเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิด endemic เนี่ย ในโลกขึ้นก็ได้นะคะ ในอนาคต
อืมครับแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับมันก็อาจจะกลายเป็นอย่างเช่นในส่วนของโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ที่เราผ่านพ้นมาในช่วงสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นอาจจะดูเหมือนอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นคล้ายๆแบบ
เขาบอกว่าภายในระยะเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ
ไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างงี้ โอ้ไม่กี่เดือนข้างหน้านี่เอง
ก็จะเกิด endemic ของโอไมครอน
อืม
ค่ะ แล้วก็โควิด
อืม
-19
ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็เฝ้ารอให้เป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์เพราะว่าจะได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้สักทีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เยอะขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเหมือนทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อันนี้ที่อาจารย์พูดถึงว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก็คือ
อืม
ภาวะของประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยที่ Professor Julian เนี่ยค่ะ ซึ่งเขาเป็นประธานขององค์กร Infection and Global Health แห่งมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ เขาก็เสนอว่าประเทศอังกฤษเนี่ยก็น่าจะก้าวเข้าสู่
ครับ
endemic เนี่ยสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อโอไมครอนเนี่ยค่ะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
อืม
เพราะว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอังกฤษที่เรารู้นะคะ ติดเชื้อวันละแสนคนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เริ่มที่จะมีภูมิคุ้มกันกันทั้งประเทศแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
อืม ครับ
จากโควิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ก็เป็นอัตราการเสียชีวิตที่น้อยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราของผู้ติดเชื้อ แล้วก็เป็นอัตราการเสียชีวิตที่คงที่นะคะ แล้วก็สามารถคาดเดาจำนวนผู้ป่วยแล้วก็ผู้ติดเชื้อได้ค่ะ ซึ่งก็
อืม
ตรงกับที่ Professor Julian พูดเลยนะคะว่าถ้าจะมองโควิด -19 เนี่ยว่าจะเป็น endemic ได้หรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ consistent แล้วก็ predictable ของเชื้อโรคค่ะ
ก็คือควบคุมได้แล้วก็สามารถที่จะประเมินในส่วนของผู้ที่ได้รับเชื้อหรือว่าผู้ที่ป่วยต่างๆได้ถึงจะดูแล้วเนี่ยเป็น endemic นั่นเองนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะแต่ที่น่าสนใจนะคะอย่างในประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็มีการใช้นโยบาย Zero COVID Policy นะคะคือต้องการที่จะไม่ให้มีการติดเชื้อโควิดเลยภายในประเทศจีนค่ะ
ครับ
ซึ่งในอังกฤษเองหรือว่าสหรัฐอเมริกาเองนะคะนักวิจัยก็บอกว่านโยบาย Zero COVID Policy เนี่ยอาจจะไม่ยั่งยืนนักนะคะสำหรับการที่จะทำให้ สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยหรือว่าโควิด -19 เนี่ยกลายเป็น endemic นะคะนอกจากนี้เนี่ยมันก็น่าจะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าทางการจีนน่าจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้เขาเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะก็จะมีผู้ติดเชื้อโควิดนะคะสายพันธุ์โอไมครอนในประเทศจีนเนี่ยเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะก็จะก้าวเข้าสู่ภาวะปกติได้ในไม่ช้าแล้วก็เชื่อว่าเชื้อที่สามารถหลบภูมิคุ้มกันของมนุษย์เนี่ยได้ดีกว่าโอไมครอนหรือว่า
อืม ครับ อืม อืม
สามารถที่จะแพร่ระบาดได้เร็วกว่าโอไมครอนเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างยากที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยประเทศอังกฤษเองค่ะก็เริ่มไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าแล้วเนี่ยนะคะก็คือเป็นสายพันธุ์โอไมครอนหมดเลย
อืม ครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยในช่วงเวลาที่มันระบาดอยู่เนี่ยแน่นอนแล้วนะครับว่าหลายๆคนที่ติดเชื้อไปแล้วนะครับหรือว่าหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็มีการป้องกันตนเองปฏิบัติตนเองเนี่ยนะครับอย่างดีในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดก็ดีป้องกันการติดเชื้อต่างๆก็ดีเนี่ยในส่วนของการปฏิบัติตัวในช่วงของโควิด -19 ที่มันระบาดอยู่แบบนี้นะครับอาจารย์เอากรณีของคนที่ยังไม่เคยติดเชื้อยังไม่ได้รับเชื้อยังไม่เป็นโควิดว่างั้นเถอะต้องทำยังไงกันดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะนักวิจัยหลายคนเลยค่ะในอังกฤษเนี่ยก็เชื่อว่าหากเรายังไม่เคยได้รับเชื้อโอไมครอนเนี่ยนะคะก็เป็นไปได้ว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าค่ะเราทุกคนเนี่ยก็จะติดเชื้อโอไมครอนกันหมดนะคะ
ครับ <chuckles> อาจจะเป็นอย่างนั้น
ทั้งโลกนั่นเอง
<chuckles> ครับอาจารย์
โดยเชื่อว่าการติดเชื้อโอไมครอนในครั้งนี้นะคะจะเป็นในลักษณะของ
อืม
universal ซึ่งการได้รับวัคซีนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเข็มที่3เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะคะโดยการได้รับเข็มที่3ที่เป็นกลุ่ม mRNA เนี่ยก็จำเป็นเพื่อป้องกันอาการรุนแรงนะคะของการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอน
ครับ
นอกจากนี้ค่ะหากเราได้รับวัคซีนเข็มที่3แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยลดโอกาสที่จะป่วยรุนแรงจนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลนะคะถึง90%ด้วยกันนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ค่ะสำหรับผู้ฟังหลายท่านนะคะที่ยังไม่เคยติดเชื้อโควิด -19 อะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเปิดโอกาสที่จะทำให้เราติดเชื้อแบบ
อืม
natural infection หรือว่าติดเชื้อตามธรรมชาติเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเกิด
อืม
herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่ายังไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็คือเราก็ป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่า ในช่วงระยะเวลาที่เรายังไม่ได้รับเชื้อเนี่ยนะคะเราก็ควรที่จะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากที่สุดพอเราได้รับเชื้ออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับเชื้อได้นะคะนักวิจัยค่ะเขาก็บอกว่าการได้รับวิตามินดีซิงค์เหล็กแล้วก็แมกนีเซียมเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะช่วยกระตุ้นนะคะให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมีพลังงานมีความคึกคักแล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะการทานผักสีเขียวนะคะหรือว่าการได้รับวิตามินที่หลากหลายเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีพลังให้เซลล์ของเราเนี่ยมีพลังเพียงพอที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะการนอนหลับที่เพียงพอค่ะก็มีผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนเนี่ยค่ะเราก็ควรที่จะดับไฟให้สนิทนะคะเวลานอน
ครับ
อย่าเอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆหรือว่าอย่าเล่นโทรศัพท์หรือว่าเปิดมือถือค่ะในช่วงระยะเวลาที่เรานอนนั่นเองค่ะรวมไปถึงการงดแอลกอฮอล์หลายคนเนี่ยอาจจะชอบทานแอลกอฮอล์เพื่อให้ตัวเองหลับแต่ว่ามันไม่ใช่การหลับลึกหรือว่าหลับสนิทนะคะบางคนเนี่ยหลับหลับตื่นตื่นด้วยซ้ำซึ่งไม่ใช่การหลับที่มีคุณภาพค่ะหรือว่างดในเรื่องของการทานกาแฟอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นค่ะ
อืม ครับ ครับ อืมก็จะทำให้เราพักผ่อนได้มากขึ้นแล้วก็ เราสามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานในเรื่องของโควิด-19 ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะการที่ให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้วเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
การระมัดระวังต่อความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเนี่ยนะคะจากการติดเชื้อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะเช่นเราควรซื้อเครื่องวัดหัวใจนะคะหรือว่าเครื่องวัดออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่านาฬิกาที่วัดการเต้นของหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าเครื่องวัดอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยค่ะเพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายค่ะถ้าสมมุติว่าเราเกิดการได้รับเชื้อมาเนี่ยนะคะแล้วก็มีอาการที่คล้ายคลึงกับการติดเชื้อโควิดอย่างเงี้ยค่ะเช่นปวดหัว ปวดตาปวดศีรษะอะไรเงี้ยนะคะไอมีน้ำมูกเหนื่อยเพลียเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็อาจจะซื้อ tester เนี่ยค่ะที่เป็น ATK เนี่ยสัก 3-4 อันเนี่ยนะคะมาไว้ที่บ้านค่ะเพื่อที่จะตรวจนะคะว่าเราติดเชื้อหรือไม่แล้วถ้าหากเราพบว่ามันเป็น positive แบบเกิน1ครั้งขึ้นไปเนี่ยค่ะเราก็อาจจะไปตรวจ PCR อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราได้รับยารักษาโอไมครอนหรือว่ายารักษาโควิด -19 โดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะคะเร็วเท่าไหร่ค่ะก็จะยิ่งลดอาการรุนแรงค่ะแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นยิ่งรู้ตัวเร็ว
อืม ครับ
ยิ่งรักษาเร็วนะคะเราก็ยิ่งเป็นน้อยแล้วก็เราก็จะหายเร็วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราพบว่าเรามีการติดเชื้อเนี่ยค่ะเราอาจจะรับประทาน
อืม อืม
supplement ที่เป็น zinc หรือว่าแมกนีเซียมหรือว่าวิตามินดีหรือว่าวิตามินซีหรือว่าเหล็กเพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็จะช่วยลดความรุนแรงของเชื้อได้ด้วยหรือว่าถ้าหากมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคความดันนะคะหรือว่า obesity โรคอ้วนคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากเรายังไม่ติดเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีการติดตามรักษาอาการค่ะดูระดับน้ำตาลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ
ให้มีความเป็นปกติแล้วก็ติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอค่ะมันก็จะช่วยลดอัตราเสี่ยงจากการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ได้นะคะอย่าลืมว่ายิ่งเรารู้เร็วรักษาเร็วเราก็ยิ่งหายเร็วค่ะอาการป่วยหรือว่าความรุนแรงความปลอดภัยจากการที่เราจะต้องเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อืม อืม อืมครับเอาละครับอาจารย์ครับในช่วงท้ายแล้วครับอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมสำหรับประเด็นที่เราได้ร่วมพูดคุยกันในวันนี้เพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะจาก ข่าวนะคะจากประเทศอังกฤษเองก็ตามนะคะหรือว่าในสหรัฐอเมริกาเองก็ตามนะคะ
ครับ
มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะที่อนาคตเนี่ยเราเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขได้นะคะในอนาคตอันใกล้นี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็
ครับ
ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงนะคะดูแลร่างกายเนี่ยให้มีสุขภาพแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงค่ะเพื่อที่หากเรามีการได้รับเชื้อนะคะหรือว่ามีการติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้เร็วแล้วก็ภูมิต้านทานเราก็จะต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้นนะคะเราก็จะหายเร็วแล้วก็ลดอัตราเสี่ยงจากการติดเชื้อด้วยที่สำคัญค่ะอย่างที่อาจารย์เคยย้ำทุกๆอาทิตย์นะคะ สุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะมันควรที่จะไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่สุขภาพกายเราดีอย่างเดียวนะคะรักษาสุขภาพใจของคุณให้แข็งแรงด้วยมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตแล้วก็ต่อสู้กับชีวิตต่อไปค่ะในอนาคต
อืม ครับ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลมีความสงสัยอะไรต่างๆก็จะได้กระจ่างในประเด็นเรื่องของโควิด -19 ที่ในช่วงเวลานี้นั้นหลายๆคนก็ยังคงกลัวอยู่หลายๆคนกลัวจนกังวลและหลายๆคนอาจจะไม่กลัวแล้วก็ไม่ระมัดระวังเลยเนี่ยนะครับอาจารย์ครับก็จะได้รับฟังแล้วก็รับทราบกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัจฉรา ชลายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
ครบรอบ 100 ปียุวกาชาดไทย ต้อนรับศตวรรษใหม่ พลังการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งด้วยพลังอาสายุวกาชาด
ใจถึงใจ
สำนักงานยุวกาชาดมุ่งสร้างเยาวชน มีคุณธรรม มีจิตอาสา พึ่งพาได้เพื่อรับใช้สังคม 27 มกราคม 2565 ครบรอบ 100 ปี วันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย 1 ศตวรรษ พลังแห่งเยาวชนผู้ให้
เรากาชาติจะเป็นแสงทองส่องทาง